สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละ1ครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี 2568 ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย ฐาน day แนวรับ day อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมีตรงนี้ 2690 2680แถวนี้ นี่คือรับ day เล็กรับ1รับ1รับ2 2,600นี่เป็นรับ2ถ้า4ชั่วโมงหัวทิ่มลง ถ้า4ชั่วโมงหันหัวลง4ชั่วโมงนะ ถ้าหันหัวลง ก็คือ 2,710 ก็จะต้องมาเล่นสั้นๆเอาแค่นี้ อาจจะลุ้นเอาตรงนี้ก่อน ลุ้นเสร็จถ้ามันหลุดสมมติ ถ้าเดมาตรงนี้ อ่ะ ขึ้นไม่ได้ สรุปว่าติดต้านใช่ไหม สรุปว่าติดต้านใช่ไหม ก็อาจจะยกแล้วก็ short กลับมาขายล่าง ตรงนี้ 2,600 แต่จะต้องใช้4ชั่วโมงเล่น ใช้4ชั่วโมงเป็นตัวไล่ดีกว่า ผมใช้คำนี้ ใช้คำว่าไล่ ไล่ก็คือ มันอาจจะมีแบบนี้ แบบนี้ ไอ้นี่มันอาจจะแบบจังหวะมันหลุดแบบนี้ใช่ไหม สมมติไอ้ตรงเนี้ยคือ 2,710 ใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ 2,600 ใช่ไหม คือมันไม่ลงทีเดียวทิ้งมา มันอาจจะแบบมาตรงเนี้ย เราก็ยก short ยก short ยก short แผนนะ ตอนนี้คิดอยู่ประมาณนี้ ยก short เก็บอาจจะสัก 20 ถึง 40 แล้วแต่จังหวะนะครับ อาจจะ 20 ถึง 40 แล้วแต่จังหวะ ก็อันนี้จะเป็นแผนของ 4 ชั่วโมง ถ้ามันหันหัวลงได้ แล้วก็จะเก็บแค่นี้ แล้วพอราคามาแตะถึง 2,600 ก็ไม่เล่นละ2,600 ต้นๆ อาจจะสัก 2,620 นะ อาจจะสัก 2,620 2,630 อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะถอยละ เพราะมันจะเก็บเป้าไม่ได้ละ นะครับ เพราะนั้นแผนคือถ้ามันหันหัวได้ หันหัวตรงนี้ลงได้ ก็จะไล่ราคาลงไป ยก short ยก short เก็บทีละเป้า จะไม่หวดยาว นะครับ จะไม่หวดยาว เพราะช่วงนี้สถานการณ์การเล่นยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เทรนด์มันบ้าบอ เน้นมันเน้นขึ้นนะครับ เพราะนั้น <coughs> ถ้าลงมาถึงก็ รับ day รับ <coughs> ไม่รู้ตรงไหน ไม่มีใครตอบได้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหัวทิ่มลงมาใช่ไหม ถ้ามันลงมาตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะใช้4 ชั่วโมงหาแนวรับ ยก นะครับ นะเพราะนั้นตอนนี้สำคัญคือถ้าหลุด 2710 เป้า 12680 2690 เป้า 2 2,600ครับ เห็นไหมเข้าใจที่ไปที่มาของ2,600นะ เท่านี้ก่อนนะ